ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธรธาราชัย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ช่วงช่างตอบ
ช่วงช่างตอบค่ะ ตอนนี้ เอส เอ็ม เอส ของเราก็มาเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ขาดสายเลยพี่คอสมากันหลายทิศทางมาก ก็ใครอยากจะลุ้นเหมือนกันนะคะ
นะ
ได้เสื้อวิศวกรที่ดีไปแถมได้ลุ้น iPad ด้วยค่ะพี่แบงค์ ส่ง เอส เอ็ม เอส มานะคะว่าคุณอยากให้พี่คอสของคุณเนี่ย ถ้าเป็นแบบไทยๆแล้วจะมาปรากฏกายให้ของขวัญคุณทางไหนคะ ที่ เอส เอ็ม เอส สี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หก ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราคุยกับดรโสพลนะคะ เดี๋ยวก็เหมือนเคยคุยกับอาจารย์ธเนศวีรศิริ โทรมาได้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งสองหก หกหนึ่งศูนย์หก ค่ะ และที่สำคัญค่ะพี่แบงค์
ครับผม
เขารู้กันหรือยังว่าเราจะไม่ได้ประกาศผลรางวัลทางจบรายการทันทีนะคะ
แล้วเราประกาศที่ไหนครับ
เราให้คุณไปดูได้ในแฟนเพจของเราช่างมัน
โอเค
ง่ายๆอ่ะคือเราหลอกให้เขาไปกดไลค์แค่นั้นนะคะ
อ่าเราไม่ต้องหลอกก็ได้นะเขาอาจจะอยากกดไลค์อยู่แล้วด้วยหน้าตาของพวกเรา
เราให้เขาไปกดไลค์กัน เออ
อืม
<laughs> อ่ะกลับมาค่ะ ช่วงนี้นะคะ เรายังมาต่อกันเบรกช่างตอบนะคะ กับดรโสพลพรโชคชัยเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์อสังหาริมทรัพย์ในปี สองห้าห้าแปด ค่ะ ดรคะ
อาจารย์ครับทีนี้อาจารย์ยังอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับคุณ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับอยากอยากถามลงลึกนิดนึงครับอาจารย์ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ตอนนี้อยากอ่าถ้าเกิดว่ามีคนกำลังตามหาอ่ากำลังมองหาบ้านอยู่เนี่ยครับอ่าอาจารย์คิดว่าเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงคอนโดมือสองมีทำเลไหนที่มันน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับอาจารย์
ครับมีเหมือนกันครับเอาแต่ก่อนอื่นผม เรียนให้ทราบนิดนึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ครับอาจารย์
ค่ะ
ก็อยากเรียนถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยราคาไม่เกินสัก เจ็ดล้านเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะขายได้แล้วก็แต่จริงๆไม่น่าจะเกินห้าล้านอย่างนี้นะครับ
อืม
หรือว่าอย่างบ้านแฝดราคาไม่เกินสามล้านนี่ยังขายดีอยู่นะครับ
บ้านแฝดสามล้านนะครับอาจารย์
ส่วนเฮา เกินสามล้านเนี่ยครับส่วนทาวน์เฮาส์ที่ขายกันเนี่ยครับส่วนมากก็ราคาใกล้เคียงกันก็คือประมาณสักสองสามล้านเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
สองสามล้านอ๋อ
อืม
ตึกแถวที่เขาทำเนี่ยส่วนมากจะเป็นตึกแถวที่อยู่ในย่านที่ทำการค้าได้อยู่ติดถนนเนี่ยนี่ก็
ค่ะ
โครงการก็พอขายได้นะครับ
ราคาพอๆกรุงเทพเลยนะครับอาจารย์
ค่ะอืม
ครับแต่ว่าอย่างห้องชุดเนี่ยนะครับห้องชุดนี่ปรากฏว่า ส่วนมากนี่น่าจะเป็นระดับไม่เกินสองล้านถึงจะขายออกนะครับ เพราะ
อืมค่ะ
อืม
ว่าที่ผ่านมาทำมาทำมากันเยอะเยอะมากเนี่ยครับคือในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ในเดือนกลางปีที่ผ่านมาพบว่าเกินหนึ่งปีที่ผ่านมามันขายได้ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย ครับ
เก้าพันเจ็ด
ถือว่า ตลาดใหญ่นะครับเป็นตลาดใหญ่ขอนแก่นนี่ยังขายได้แค่ สี่พัน นะ นี่ขายได้
ค่ะ
เก้าพันเจ็ดร้อย นี่ใหญ่กว่าขอนแก่นประมาณหนึ่งเท่าตัวครับ
เก้าพันเจ็ด
อืม
มี
นี่เป็นหน่วยหรือเป็นล้านครับอาจารย์
ร้อยหน่วยครับแค่มันเจ็ดร้อยหน่วยครับ
โอ้เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าพันเจ็ดร้อยหน่วย
เรียกเป็นบ้านเดี่ยวประมาณ สี่พันห้าร้อย นี่บ้านเดี่ยวขายได้ตั้งครึ่งนึงนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวราคาไม่เกินสามล้านเนี่ยประมาณ สามพัน
อืม ค่ะ
แต่ห้องชุดนี่ขายได้ประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อย ครับห้องชุดขายได้น้อยกว่าบ้านเดี่ยว
ค่ะ
เขาไปบูมกันแถวไหนครับอาจารย์เชียงใหม่
เป็นตลาด ไหนนะครับ
เขาไปบูมกันทำเลไหนครับในเชียงใหม่
เอาทำเล หลักๆนี่ก็มีอยู่ในเมืองส่วนหนึ่งเนี่ยครับแต่มันเมืองตามผังเมืองมันสร้างไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อืม
มีแม่แก้วอะไรต่างๆมีเยอะหรือทางด้าน สันทรายนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับทางออกไปวงแหวนด้านนอกเนี่ยครับสันทรายเนี่ยครับแต่อย่างแม่ริมอาจจะน้อยหน่อยนะแต่ว่าสันกำแพงอาจจะออกมาอยู่ใกล้ๆกองในใจกลางเมืองใกล้ๆเมืองหน่อยจะมีแต่ว่าออกไปด้านนอกสันกำแพงนี่จะไม่ไม่มีหรือสารพีที่มาทางลำพูนนี่ก็จะไม่ค่อยมีส่วนมากจะอยู่ทางรอบในครับ
อืม
ก็แต่เรียกหางดงอาจจะมีเยอะเยอะกว่าเพื่อนในแง่ของตัวอำเภอด้านนอกเนี่ยนะครับเพราะว่าแถบนั้นนี่ก็เดินทางเข้าเมืองสะดวกหน่อยครับ
ครับ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะครับอาจารย์
ในกรุงเทพปริมณฑลที่เมื่อกี้ถามว่าเออ
หา
ใน
หาบ้าน
ย่าน ในย่านที่เขาซื้อกัน ถ้าเราเทียบอย่างรัชดาภิเษกเนี่ยครับมีรถไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
กับพระรามเก้าไม่มีรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนครับ
อืม ดีใจจังเลย
ราคาคอนโดราคาบ้านเหมือนกันอย่างเช่น
เพิ่งซื้อคอนโดของตัวเอง
ราคาที่ดินอย่างนี้เนี่ยครับที่ดินนี่เมื่อปัจจุบันนี้เนี่ยจะ
ค่ะ
ตารางวาหนึ่งประมาณสักสี่ห้าแสนเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเมื่อ
ค่ะ
สิบปีที่แล้วสองพันสี่สิบเจ็ดเนี่ยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดแถวนั้นเนี่ยครับราคาเฉลี่ยแล้วมันก็อาจจะประมาณสักแสนห้า
อืมค่ะ
นี่ขึ้นมาประมาณขึ้นมาประมาณเกือบสองเท่าแล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าพระรามเก้านี่มันมันขึ้นมาแค่ประมาณเท่าเดียวเพราะว่ามันไม่มีรถไฟฟ้าไปถึงเนี่ยครับสงสัยต้อง
อืมครับ
อืม
ทำกระเช้าส่วนตัว ก็เลยแบบว่าไม่มาเป็นความเป็นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่ามันต้องมีรถไฟฟ้ามันถึงราคาขึ้นครับ
<chuckles> ค่ะ
หรือกล้วยน้ำไทยเนี่ยเห็นชัดเจนกล้วยน้ำไทยนี่เมื่อยี่เมื่อสิบเมื่อปีสามเจ็ดเนี่ยสิบยี่สิบปีแล้วนี่ตารางวาละสองแสน
ครับ
แถวสอง
อืม
แสนสอง
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ถ้าจำลองนี่ไปแล้วเกือบล้านขณะที่แถวกล้วยน้ำไทยเนี่ยจะสามสี่แสนขึ้นเหมือนกันขึ้นน้อยกว่าต่างกันฟ้ากับเหวเลยตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ
แล้ว
ค่ะ ค่ะ ดรมีอะไรต่อไหมคะ
นี่ครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ เอาสุดท้ายนะคะ สุดท้ายนี้ต้องถามดรโสภณว่า ถ้าให้พูดถึงภาพรวมค่ะ สรุปสถานการณ์ของอสังหาริมทรัพย์ปี สองห้าห้าแปด ปีหน้าของเราน่าจะเป็นไปอย่างไร เป็นไปทิศทางไหนคะ
คือ ของเราเนี่ยเป็นเมืองที่เติบโตโดยที่ใช้บอกว่าเราคนมีคนเพิ่มขึ้นมันก็เลยมีต้องต้องการที่อยู่อาศัยมากขึ้นเท่านั้นเองเนี่ยครับเป็นการเติบธรรมชาติเนี่ยบ้านเราไม่ได้บูมบูมแบบอย่าง
ค่ะ
อินโดนีเซียซึ่งตอนนี้เป็นยักษ์หลักที่ ตื่นแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยมีคนไปลงทุนมามารุมมาตุ้มกันเยอะอสังหาริมทรัพย์พวกอาคารสำนักงานพวกศูนย์การค้าพวกอะไรต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยหรือเหมือนอย่างเวียดนามเมื่อช่วงก่อนแต่ตอนนี้เวียดนามกำลังเรื่องเฟ้อแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยในกรณีนี้เราก็เติบโตเป็นแบบตามปกติราคาที่ดินบ้านเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองไม่ได้มีการเพิ่มมากมายแต่ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยสงบแล้วก็มีอนาคตที่ดีมันก็จะทำให้คนมาลงทุนมากขึ้น อะไรต่างๆก็จะดีขึ้นราคาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นมันก็ดีทั้งสองขาครับก็คือทั้งคนซื้อก็ดีด้วยคนขายก็ดีด้วยแต่ถ้าราคาตกนี่ทั้งสองฝ่ายแย่หมดครับ
อืม ค่ะอืม
ครับ
ค่ะ ก็สรุปโดยรวมของเราก็คือเติบโตขึ้น แต่เหมือนเอาง่ายๆคือเติบโตไปตามวัย ตามปกตินั่นเองใช่ไหม ถ้าได้อาหารดี
อืม
เหตุการณ์บ้านเมืองดี มันก็จะเติบโตแบบแข็งแรงหน่อยใช่ไหมคะ
ครับแต่ถ้าเราทำให้บ้านเมืองเรา มีโอกาสที่จะเป็นศูนย์กลางอะไรต่างๆมากขึ้นเนี่ยแข่งขันกับบ้านอื่นได้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะดีครับแต่ยากครับเพราะผมเพิ่งไปเวียดนามมาเนี่ยปรากฏว่าที่โฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยใจกลางเมืองเขาปิดไปเลยเพราะว่าเขาสร้างรถไฟฟ้าแต่ของเรานี่ที่ที่ลาดปรารภนี่จะสร้างรถไฟฟ้าเพื่อให้คนแถวนั้นดีเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ถูกย้ายไปอยู่ที่อื่นนี่เสียดายมากเลยครับที่มันทำให้ประเทศชาติเราถอยถอยเพราะว่าเห็นแก่คนบางคนที่อยู่แถบนั้นที่มีเราจ่ายค่าชดเชยที่ดีจริงๆต้องไปต้องไปครับเพราะว่าเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมแต่บางทีเราเห็นแก่ที่เสียประโยชน์นิดหน่อยเนี่ยมันทำให้ส่วนรวมเสียหายมากมายเลยครับและบ้านเมืองเราไม่เจริญครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะก็
ครับขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับอาจารย์เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้เราน่าจะได้คุยกันอีกสักรอบหนึ่งวันไหนมีโอกาสหน้าจะเรียนเชิญอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะครับ
ยินดีเสมอครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะค่ะต้องขอบคุณด้วยนะคะกับดรโสภณพรโชคชัยนะคะเป็นทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยสถาบันจัดการศึกษาอสังหาริมทรัพย์สำหรับนานาชาตินะคะแล้วก็เป็นประธานกรรมการบริหารบจก เอเจนซี่ for Real Estate Affairs ด้วยนะคะเดี๋ยวก็อาจจะมีพูดคุยกันอีกนะคะพี่แบงค์เนาะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเรื่อง
น่าอาจารย์เรื่องเยอะฮะ น่าสนใจเยอะ
อสังหาริมทรัพย์ใครๆก็สนใจแต่ว่าตอนนี้ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงช่างตอบของเราใครมีคำถามข้อสงสัยที่บ้านมีปัญหานั้นที่บ้านปัญหาปัญหาที่ว่านี่คือปัญหาเกี่ยววิศวะนะคะ
นะปัญหาปัญหารักเราช่วยไม่ได้จริง
ไม่ ไม่ไม่ใช่ปัญหาว่าคุณแฟนกลับบ้านดึกอะไรเงี้ยช่วยไม่ได้นะคะ
ๆนะฮะ
อันนี้อาจจะต้องไปถามพี่แบงค์นอกรอบหรือเปล่า
ซึ่งก็ซึ่งก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> ก็เตรียมโทรเข้ามานะคะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ธเนศวีระศิริอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
อาจารย์ธเนศครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณมะเหมี่ยวดรแบงค์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับครับ
วันนี้นะคะอาจารย์เขามีคำถามมาแล้วเลย เอส เอ็ม เอส มาตั้งแต่แรกเลยนะคะเขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ริมถนนค่ะแต่ก่อนเวลารถวิ่งผ่านนะคะไม่สั่นเลยแต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะรถบรรทุกผ่านนะคะที่บ้านก็จะสั่นทุกครั้งเลยที่บ้านเป็นบ้านสามชั้นด้วยเขาบอกว่าจะมีวิธีลดหรือว่าบรรเทาอาการอย่างไรบ้างไหมเอ่ย
เอ่อสมัยก่อนที่ว่าไม่สั่นเนี่ยต้องถามว่าไม่มีรถบรรทุกวิ่งหรือไงฮะ
<laughs> อันนี้
ใช่ไหมฮะเพราะว่าปกติแล้วมันจะต้องสั่นอยู่อยู่ทุกครั้งที่มีรถบรรทุกวิ่งผ่าน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าอาคารบางหลังมันจะสั่นมากอาคารบางหลังสั่นน้อย
ค่ะ
อาคารที่สั่นมากเนี่ยส่วนใหญ่ลองไปถามดูแล้วจะพบว่าเขาใช้ ฐานรากประเภทฐานรากเสาเข็มที่ยาวไม่มาก
ค่ะ
ครับ
ครับเป็นเสาเข็มกลุ่มอาจจะเป็นเสาเข็มที่มีความลึกประมาณแค่หกเมตร
ค่ะ
อาจจะแค่สิบเมตรเท่านั้นนะฮะนั้นเวลาอยู่ในชั้นดินอ่อนแบบนี้เวลารถบรรทุกวิ่งผ่านมันจะทำให้เกิดการสั่นไหวมากวิธีแก้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการ
ค่ะ อืม
ทำแผงคอนกรีต หรือขุดเป็นร่องนะครับใส่พวกทรายลงไปกัน ให้ลดแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจาก
ครับ
ผิวถนนที่จะวิ่งเข้าสู่ตัวบ้าน ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการทำเป็นแผงคอนกรีตลงไป
ค่ะ
เป็นตอกแผ่นไม้แผ่นคอนกรีตลงไปให้ลึกหน่อยนะครับ
ประมาณสักเท่า
ค่ะ
ซึ่งอาจจะลึก
ไหร่อาจารย์ลึก
เอ่อเท่าที่เคยทำเนี่ยหกเมตร
หกเมตร
ยาวยาวยาวแนวตามเราแนวขนานระหว่างเรากับถนนเหรอฮะ
ยาวความ ใช่ครับใช่แล้วก็เหมือนกับเราทำชีพายอะฮะแต่ไม่ใช่ชีพาย
อ๋อครับ ครับ
นะครับก็เป็นการตอกตัวนี้ลงไปก็จะช่วยป้องกันไม่ให้คลื่นตัวนี้ที่มันวิ่งเป็น surface water นี่วิ่งเข้ากระแทกตัวบ้าน
อืมค่ะ
ก็ทำให้ตัวบ้านสั่นไหวช่วยได้ครับตัวนี้ ครับ
ค่ะ ก็
ก็จะเสียค่าใช้จ่ายมากหน่อย
อืมเสียค่าใช้จ่าย <chuckles>
มากมากมากนี่เท่าไหร่ดีฮะอาจารย์
เผื่อว่าบางที่เขาได้ไปเล็งกับ
อืมผมว่าเป็นหลักแสนนะฮะ
อ๋อครับครับ
หลักแสน
หลักแสนก็ขึ้นอยู่กับความยาวของตัวที่ขนานกับถนนทำเฉพาะด้านที่ขนานกับถนนก็พอแล้วนะครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเรื่องของ
ว่าการติดตั้งค่อนข้างยาก
ค่ะแต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องที่บ้านสั่นนี่คือมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรมากใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ครับไม่ครับไม่ใช่เรื่องผิดปกติเพียงแต่ว่า
อยู่ที่ว่าสั่นมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับใช่บ้านบางหลังเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันแต่ปรากฏเขาวางอยู่บนเข็มยาวเขาก็สั่นน้อยกว่า
อืม ค่ะ
ครับแต่เขาก็สงสัยบ้านที่สั่นมากเนี่ยว่าเพราะอะไรพอไปดูเขาจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่วางอยู่บนเสาเข็มที่สั้น คนอื่น
อืม
อืมค่ะ
เขา
ค่ะแต่
อยู่บนดินอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็สั่นมากหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเรื่องเรื่อง material ที่ใช้ล่ะคะอย่างถ้าบ้านไม้กับบ้านคอนกรีตเสริมเหล็กต่างกันไหมคะเรื่องการสั่น
เออ บ้านไม้เนี่ยปกติเขาสั่นโดยปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
บ้านไม้เนี่ยแต่เขามีความเหนียวเราก็ไม่ห่วงเรื่องตัววัสดุว่าจะตกหล่นหรือ
ค่ะค่ะ
อืม
พังทลายลงมาเพราะเขามีความเหนียวอย่างอาคารแผ่นดินไหวอยู่แถวเชียงรายอย่างที่เคยเกิดเมื่อเร็วๆนี้ฮะ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ค่ะ
บ้านไม้ไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับเพียงแต่โยกไม้โยกเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าของเขาเหนียวบ้านนี้เพราะฉะนั้นบ้านบ้านไม้เนี่ยเหมาะเลยกับพื้นที่อย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นอาคารคอนกรีตเนี่ยโอกาสที่มันจะตกหล่นเช่นวัสดุแตกกระเทาะออกเนี่ยมีมากโดยเฉพาะถ้าพูดถึงในกรุงเทพประเภทบ้านที่เมื่อกี้บอกว่ารถบรรทุกวิ่งผ่านถ้าเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กและเป็นอาคารเก่าด้วยเนี่ย
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
เช่นอยู่มา สี่สิบห้าสิบ ปีอย่างแถวฝั่งธนที่ผมเคยไปดูให้เขาเนี่ยนะฮะแถว
ครับ
วงเวียนใหญ่เนี่ยเราจะพบเลยว่าปูนมัน มันก่อสร้างมานานมากแล้วพอรถบรรทุกวิ่งผ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บเท่านั้นแหละครับสั่นร่วงเลยเด้อบางที
ค่ะ อืม
เขาหลุดล่อนออกมา
อืม
อืมก็อันตรายเหมือนกันนะคะแบบนั้นก็ต้องรีบแก้ไขกัน
ครับ
ครับ
ไป
จริงๆกรณี
ค่ะ
ครับ
ที่อย่างน้องมะเหมี่ยวถามเนี่ยมันก็มีหลายที่นะฮะที่อาจารย์ถามคือตอนแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของการทำหมู่บ้านจัดสรรก่อนเสร็จแล้วพอถนนตัดนู่นตัดไปตัดมากลายเป็นมีคนมาสร้างโกดังเก็บของ
ค่ะ
อ่า
อยู่ด้านใน เนี่ยก็จะ
อ่ามีมีโอกาสครับมีโอกาสเกิด
ครับ แล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงต้องทำครับอาจารย์
แต่ถ้า เออจริงๆมันต้องมีมันต้องดูว่ามันมันสั่นขนาดไหนสั่นขนาดที่เราอยู่ไม่ได้น้ำกระชอกหรือเปล่าอย่างนี้นี่แสดงว่า
อืม อืม
ไม่ไหวแล้วนะฮะ
อย่างนั้นเยอะแล้ว
อย่างนี้ไม่จำอย่างนี้ไม่ต้องรอรถสั่นแล้วนะรถวิ่งมาแล้วนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
ผมผมเล่าให้ดรแบงค์กับน้องมะเหมี่ยวฟัง
ฮะ เอาเลยครับอาจารย์
เรื่องหนึ่งคือเมื่อประมาณสักเอ่อสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยเคยมีคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ยบ้านอยู่แถวถนนสุโขทัยไปหาผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ธรรมศาสตร์ ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาทำบ้านไม้ขึ้นมาโดยรื้อจากบ้านทรงไทยเก่าเนี่ยแล้วมาสร้างเป็นบ้านของเขาคนเดียวเขาอยู่สองชั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็ทำไม่ใหญ่มากแต่ข้างล่างเปิดโล่ง เขาพอเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเขาเดินขึ้นไปข้างบนบ้านเนี่ยบ้านมันโยกเขาเล่าให้ผมฟัง
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องรถวิ่งเลยนะครับเขาถามว่าเอ๊ะทำไมถึงโยกอ่ะเขาเขาเข้ามาถามผมผมก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอโยกขนาดนั้นเอาน้ำวางหรือเปล่าในแก้วแล้วมันกระชอกก็บอกบอกไม่ต้องเอาน้ำวางเลยแค่เดินก็รู้แล้ว
อืม
ผมก็นึกไปถึงแดนเนรมิตสมัยก่อนยังมีแดนเนรมิตนะฮะ
อืม
ครับ
ที่เวลาเดินบนไม้บนสะพานโยกไปโยกมานะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ฮะนึกภาพออกไหมฮะ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
พออาทิตย์ถัดมาผมก็ไปบ้านเขาเดินขึ้นไปมันโยกจริงๆฮะ
ครับ
บ้านเขาโยกซ้ายโยกขวาพอลงมาวิเคราะห์ดูข้างล่าง
อืม ค่ะ
เราก็พบว่าเป็นคือเสามันสูงครับแล้วก็เขาไปซื้อขุดดินลงไปเนี่ยแล้วเขาเขาทำเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปซื้อไอ้
เป็นไงครับ
ฐานรากสำเร็จรูปที่ประเภทที่มีเสาขึ้นมาแล้วบากครึ่งที่ต้องร้อยน็อตนะฮะ
อ๋อครับครับ
ดรแบงค์พอนึกออกไหมฮะเสร็จเรียบร้อยตรงนี้เขาก็ขุดดินลงไปวางบนเสาเข็มไม้อะนะฮะเสาเข็มเสาเข็มไม้เสาเข็มหกเหลี่ยมกลวงเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเขาก็ต่อเสาเป็นเสาไม้ไอ้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวแท่งคอนกรีตที่ซื้อมามันมีรูสามรูนี่เขาร้อยแค่สองรูเท่านั้นเอง
ครับ อ้าว
อืม
น็อตเนี่ยมันจะมีอยู่สามรูเป็นสามสามจุดแต่เขาน็อตร้อยแค่สองรูทุก
ฮะ ครับ
ทุกต้นเลย และที่
ครับ
อืม
สำคัญคือพอขุดดินดูก็พบว่า เอ่อเสาต้นนี้สูงมากสูงเกินสามเมตรห้าสิบขึ้นไป
ครับ
คือชะลูดนะฮะมันอยู่ชะลูดเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าตัวบ้านก็เหมือนกับมีตุ่มน้ำหนักอะไรไปห้อยอยู่บนไม้บรรทัดเวลาเราแกว่งข้างบนก็จะโยกกันแบบเดียวกัน
อ่าครับ ข้างล่างเป็นหินเลยนะอาจารย์
อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าให้ทำคันคอดินซะเพราะคันคอดินก็ไม่มี แล้วก็ร้อยน็อตให้ครบนะครับไม่ต้องเป็นถ้าจะแก้จริงๆก็คือต้องทำผนังขึ้นมา
อืม อ๋อครับ
ก็จะกลายเป็นตัว
อืม
bracing เขาเรียก bracing ตามศัพท์ช่างเราถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
bracing แต่ว่าของเราไม่ต้องทำก็แค่ร้อยน็อตทำคันคอดินก็อยู่ได้
อืม
อืม
บ้านหลังนั้นหายสั่นไปเลย
<chuckles>
ก็คือตั้งปุ๊บสั่นเลยอ่าครับ
แต่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีรถบรรทุกวิ่งยิ่งหนักเข้าไปอีกขนาดตัวบ้านอย่างอย่างเดียวเนี่ยเดินขึ้นไปก็โยกแล้วนะฮะ
อืม
ค่ะ
นึกว่า
ค่ะ
นี่ก็เป็น
อยู่ดีๆถ้าอยู่ดีๆไม่มีอะไรเหตุการณ์อะไรเลยอยู่ดีๆสั่นเนี่ย
หลอนเลยค่ะ
อ่
<chuckles>
อาจจะเรียกอาจารย์ธเนศที่หลังเรียกหมอผีก่อน
าอย่างเงี้ยก็
<laughs>
<laughs> วิ่งวิ่งหนีก่อนคิดว่าเยอะมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
เออลักษณะแบบนี้ก็มีหลายที่อยู่ฮะ
จริงๆเดี๋ยว ครับ
ค่ะ
แต่ขอแทรกน้องมะเหมี่ยวนิดนึงมี
ได้นะ
มีคำถามจากจากรุ่นน้องผมเองแหละเขาไปซื้อทาวน์เฮาส์มาครับอาจารย์แถวฝั่ง
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะฝั่งทาง ฝั่งทางอ่าแถวพระประแดงครับอาจารย์
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อก็
แล้วแล้วเขา แล้วเขาไปซื้อไปซื้ออ่าไปซื้อทาวน์เฮาส์ห้องริม
ตึกสวัสดิ์
นะครับอาจารย์นึกออกไหมฮะห้องริมสุดมันก็จะมีที่ว่างอยู่ด้านข้าง
ครับผม
อืม
นะครับที่ว่างอยู่ด้านข้างทีนี้เขาอยากต่อเติมข้างๆออกมา
ค่ะ
อืมอืม
เหมือนเหมือนสร้างเหมือนเป็นทาวน์เฮาส์สูงขึ้นมาข้างๆเนี่ยครับ
อืม
ทีนี้เขาก็กลัวว่า
ครับผม
มันจะต้องจะต้องทำยังไงให้ปลอดภัยครับอาจารย์แนะนำไงครับกลัวทรุดกลัวเอียง
แล้วปกติไม่ว่าจะ ครับปกติไม่ว่าจะต่อเติมด้านข้างเอ่อด้านหน้าด้านหลัง ต่อเติมทีหลังเนี่ยส่วนต่อเติมต้องนึกไว้เสมอว่าจะต้องแยกส่วนจากตัวตัวบ้านหลัก
ครับ
จะต้องแยกเสมอแล้วจะต้องใช้เสาเข็มเฉพาะคือเสาเข็มรับเฉพาะของเขาอย่างเดียวอย่าไปหวังเอาเสาเข็มเดิมที่อยู่ตัวบ้านมาช่วยรับ
อืม ค่ะ
สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าส่วนต่อเติมเนี่ยเรามักจะมีอยู่ในพื้นที่จำกัดเราเราเอาเสาเข็มยาวๆไปต่อไปลงไม่ได้
ครับ
ถ้าเอาเสาเข็มยาวๆไปลงไม่ได้ก็จะกลายเป็นว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องทำเสาเข็มสั้นเมื่อทำเสาเข็มสั้นเสาเข็มสั้นจะทรุดตัวมากกว่าเสาเข็มยาว
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นส่วนส่วนต่อเติมเนี่ยยังไงเขาก็ต้องทรุดตัว
ครับ
ครับเอ่อส่วนต่อเติมจะยังไงก็ต้องทรุดตัวเพราะฉะนั้นส่วนต่อเติมไม่ควรที่จะยึดโครงสร้างหรือต่อเหล็กเทคอนกรีตเข้าไปเชื่อมกับตัวของอาคารเดิม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหลังนึกนึกหลักแค่นี้และใช้เสาเข็มสั้นเนี่ยอนาคตข้างหน้ามันทรุดตัวแน่นอนแต่เพียงแต่ว่ามันจะไม่ทำให้ตัวบ้านหลักเนี่ยร้าวไปด้วย
ครับ อืมครับ
นี่ท่านท่านผู้ฟังตอนนี้ที่ฟังอยู่บางท่านอาจจะบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีเสาเข็มไมโครพายแล้วตอกได้ยาวลึกเลย
อืมค่ะ
การตอกด้วยเสาเข็มยาวขนาดนั้นลงไปให้ยาวใกล้เคียงกับตัวบ้านถามว่าแล้วก่อสร้างเสร็จแล้วจะไม่ทรุดเหรอมันก็ทรุดแต่มันทรุดน้อยกว่า ดินรอบนอกเนี่ยพูดง่ายๆว่าต่อเติมเมื่อไหร่มีโอกาสทรุดตัวสูงฮะในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนโครงสร้างเก่ากับใหม่นี่ต้องห่างกันใช่ไหมครับอาจารย์ยืนอยู่บนตัวของมันเองมีขาตัวเองอยู่ครับ
แยกเลย ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วเราต้องยอมรับทำใจไว้ก่อนว่ามันมีโอกาสที่มันจะเกิดการทรุดตัวไม่เท่ากันในระดับหนึ่ง
ค่ะอืม
บางคนก็บอกว่าไปใช้เสาเข็มเจาะความยาวยี่สิบเมตรเลยให้ใกล้เคียงกับตัวบ้านเลย
ค่ะค่ะ <chuckles>
นะครับก็ได้เหมือนกันแต่สุดสุดท้ายเมื่อเร็วนี้ก็มีลงใน Facebook ว่ามันก็เกิดการทรุดตัวทำไมถึงเกิดการทรุดตัวเพราะเข็มเจาะนี่ก็ต้องดูว่า
ค่ะ
เราเราใช้เข็มเจาะเข็มเจาะเจาะไปเจอชั้นทรายชั้นทรายมีน้ำหรือเปล่าถ้ามีน้ำปลายเข็มไม่รับแรง
ได้ค่ะค่ะ
อ่าครับ
อ่าแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนตรงนี้ครับดรแบงค์กับน้องมะเหมี่ยวก็คือว่า
ตอน ค่ะ
ต่อเติมยังไงก็แล้วแต่ถ้าจะสามารถทำเข็มยาวได้ทำแต่ว่าขอให้นึกไว้ก่อนว่าคุ้มไหมหนึ่งละ
ค่ะค่ะได้
ครับ
สองคือบางทีชั้นเดียวเนี่ยนะฮะไม่คุ้มละ
ค่ะก็ ค่ะ
สองคือถ้าจะใช้เข็มยาวขอให้ดูนิดนึงว่าตัวอาคารเดิมเนี่ยเราใช้เสาเข็มยาวเท่าไหร่ทาวน์เฮาส์เนี่ยเราเผลอเสาเข็มเดิมแค่สิบหกเมตรเองนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเราไปทำส่วนต่อเติมเข็มยี่สิบเมตรคราวนี้มีปัญหาเลยเพราะเข็ม
ครับ
ได้
มัน มันปลายเข็มอยู่บนดินคนละประเภท
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ธเนศมากเลยนะคะถ้าเกิดพี่แบงค์ยังไม่เคลียร์ต้อง
นะฮะ ครับ
เดี๋ยวไปถามอาทิตย์หน้า
หลังไมค์แล้วแหละค่ะพี่แบงค์อืม
ได้ครับได้ครับอาทิตย์หน้ายินดี
<laughs> ต้องหลังไมค์แล้วแหละเพราะวันนี้เราคุยกันหลายเรื่องมากนะคะขอบคุณอาจารย์ธเนศนะคะที่มาโฟนอินกับเราทุกอาทิตย์ขอบคุณ
ครับครับยินดีครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะไปสวัสดีปีใหม่อาจารย์มั้ง
แล้วก็ เมื่อกี้นะคะอาจารย์ธเนศวีระศิรินั่นเองนะคะมาพูดคุยกับเราทุกอาทิตย์ค่ะใครมีคำถามข้อสงสัยก็ฝากมาถามได้แต่ซึ่งวันนี้นะคะหมดเวลาของเราแล้วซึ่งใครอยากจะรู้คำตอบว่าใครได้ของรางวัลบ้างได้ไปลุ้น iPad กันต่อก็ไปติดตามกันได้ที่แฟนเพจช่างมันส์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการช่างมันส์ของเราพบกันทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงตรงที่
ครับ
เอฟ เอ็ม สทร หนึ่งศูนย์หก Family News ของเรานะคะ
ครับเอส
สำหรับวันนี้
เอ็ม เอส ไหนไม่ได้อ่านขอโทษด้วยนะครับ
อืมค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ติดตามทุกเรื่องราวของวงการงานช่างได้ใหม่ ในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน ทุกบ่ายสองของวันอาทิตย์ ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคน